เต้นเพื่อนกันนะอ่ะโอเคมาอลองพิชลองไหมโอเคแเ่ซ่าม,มาลูกมาตั้งสติ Gracias. หน้าเวทีทำได้ไหมไอ้ร้องนี้ร้องนี่คุณร้องหน่อยฮะเอาไม่บอกจะให้หน้าเวทีจะให้หน้าเวทีเต้นโอ้ยรอบต้องหันรอบซ้อมเนาะซ้อมซ้อมซ้อมเอาจริงไปเอาจริงไปจีนไทยวิดีโอพร้อมยังสารคามพร้อมยังเตรียมตัวเดี๋ยวพอถึงท่อนฮักฮักคอเฮ็ดพร้อมกัน้ยนะเห็นพร้อมกันนะเราจะถ่ายไปลงยูทูบกันนะครับโอเคบ๊อรอบว้องหันรอบซ้อมเด้รอบนี้เอาจริงเด้เอาจริงเด้โอเคเด้เอาไม่ซ้อมกันเนื่องจากฮักฮักคอฮักคอไอ ทำดีมากเออแบบนี้แบบนี้โอเคบอร์ท่งนี้่สอบต้งนี้ฮักไปฟังไหนทั้งขุนสอมก่อนไปซสอมไหนทั้งขุนเร็วๆไปซสอมโอเคโอเครอบวังหันรอบซสอมได้ไหมรอบนี้เอาจริงได้พร้อมกันเด้อเฮาพข้อนหักข้อผู้เพชรข้องสิเด้อโอเคบอรมาซ้อมหนึ่งสองสามฮักฮักคอฮักคอไอเด้งฮักฮักคอฮักคอไอเด้งฮักฮักคอฮักฮักตั๊กตอ้ยเสียสิทธิ์นักร้องวิ่งด้วย รอบนี้เอาจริงนะคะเอาจริงนะรอบนี้จะเอาจริงแล้วนะคะโอเคมาเอาไม<อ>้ได้หรอม่หันรถเี็ม No! เท้าถึงจริงมีหอดมนหัวเฮ้ยตอไปนี้ถ้าเลี่ยงสคริปต์เอาเพียงนี้ไว้สุดไตล์เด้อไปหาหมอพอดีเมื่อยข้อแน่นอ้ปวดข้อ โอ้โหบอกนี่ทําถึงอีหล่มาเป,เป็นกระบวนการมา,กมาเป็นแกงเด้ทั้งนี้เด้มาเป็นแกงเป๊ะอีหล่แต่ยังว่าเป็นไวรุ่นติกตอคือกับเพ้าเด้นี่โอ,อ,อ้เป๊ะมากเป๊ะมากเดี๋ยวไปดูใน Youtube นะเดี๋ยวจะเอาลงใน Youtube โอเคไหมออ <laughs> โอเคเอาคุณเนมร้องหน่อยสิผมไปบีบคอก่อนผมปวดคอโอเคครับ